เขาเข้าใจดีว่าพระเจ้าคืออะไรพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคืออะไรมันก็มีเหมือนกันพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงคืออะไรเมืองไทยพุทธศาสนา มีพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงคือใคร มีพระเจ้าที่ว่า ทำสัตว์แล้วนั่นให้ไปสวรรค์ทำคนนี้ให้ดีอะไรเงี้ย ทั้งหลายเหล่านี้นั่นก็คืออะไร อย่างนี้ ในทางพุทธศาสนาว่า ไอ้ที่ช่วยให้คนได้ก็คือความดีธรรมะก็คือความดีนี่เป็นพระเจ้าอยู่แล้ว แต่ว่ามาพูดไปถึงพระเจ้าแล้วมัน จะเป็นตัวเป็นตนอย่างนั้นเนี่ย มันก็เป็นภูคราธิฐานไปแล้วจิตไม่จมลงไปในนั้นอย่างนี้ ที่ว่า พระเจ้าไม่ช่วย เราทำไม่ดีธรรมะก็ไม่ช่วยเรา เราทำดีก็คือความดีช่วยเราคือพระเจ้าช่วยเรา เราทำไม่ดีก็คือเราทำไม่ดีคือมีความเสียหายเกิดไม่ดีขึ้นก็คือพระเจ้าไม่ช่วย พูดกันง่ายๆเราจะพิจารณาเห็นชัดเจนเนี่ย อย่างนั้น พระเจ้าก็คือธรรมะ ไอ้ที่แท้จริงนั่นเองเนี่ย นี่ อยู่ในพุทธศาสนานี่ก็มีพระเจ้าเหมือนกัน อยู่นั่นก็มีพระเจ้าเหมือนกันแต่ไปสมมติว่าอันนั้นพระเจ้าคริสต์อันนี้พระเจ้าพุทธ เท่านั้นแหละ ที่ความเป็นจริงพระเจ้าทั้งสองอย่างนี้ก็ช่วยคนได้ คือทำความดีแล้วมันก็มีความดีเกิดขึ้นมานี่พระเจ้าช่วย ถ้าทำความเสียหายก็ความไม่ดีเกิดขึ้นพระเจ้าไม่ช่วย นั่นคือตัวพระเจ้าอย่างแท้จริงจริงๆแล้วพิจารณาเห็นในใจเราก็ได้
การไหว้ในที่นี้ก็การเห็นธรรมะ
นั่นเห็นธรรมะอย่างนั้น
อย่างเดียว
ก็เหมือนกัน เนี่ย พระอหังปันเตสัมปปุรานานาปรานี่ก็คือล้างบาป นะเห็นไหม เราล้างบาปแต่ว่าล้างบาปก็คือผู้คนนั้นหยุดเสียมันก็ไม่มีบาป นะถ้าเราไม่หยุดก็แสดงอหังปันเตสัมปราไม่ได้เหมือนกัน พระเจ้าไม่ช่วยเหมือนกันพูดไม่จริง อย่างนี้ ถ้าหากว่าแสดงอาบัติออกหมดเสียนั่นก็นี่มาล้างบาปก็ได้ ไม่นี่เรียกว่ากินขนมปังล้างบาปมันเป็นพิธีอย่างนั้นมันกั้นกันนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยถ้าพูดไปถึงที่สุดแล้วก็เรียกว่าธรรมะอันเดียวกันทั้งนั้นเนี่ยแต่คนไปแยกออกนะแต่ว่าเราจะชัด ชัดจริงๆเช่นว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระโคดมพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ก็ดูได้แต่ว่า จะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะ มันไม่เห็นชัดในใจ ถ้าเรามาพิจารณาเรื่องในใจของเราธรรมะที่แจ้งความจริงในใจเราเราจึงจะเชื่อว่าพระพุทธเจ้านี่มีจริงเนี่ย องค์นั้นเนี่ยเป็นปุคลาธิฐานอันนี้มันเป็นธรรมาธิฐานที่แท้จริงเนี่ยได้ เรายืนยันเป็นพยานในตัวของเราได้ อย่างนี้ ให้อุตตโมก็พิจารณาดูสิ ของที่มันถูกต้องแล้วก็ทำไมไม่เอาคือเรียกว่า อันนี้มันก็พูดยากเหมือนกันนะ มันก็พูดยากเหมือนกันนะ อันนี้มันเป็นเรื่องลัทธิ เรื่องศาสนาที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยมันเหมือนกัน ให้พ้นทุกข์ได้เหมือนกันทั้งนั้นเลย แต่ว่า มันคริสต์เนี่ยมันพุทธเนี่ยมันแย่งกันโดยลัทธินี้
แต่ก็ว่าคริสที่พ้นทุกข์แท้ๆได้นะครับ
ฮะ
พ้นทุกข์แท้ๆได้ไหมครับศาสนาคริสต์
ไอ้คริสต์เนี่ยเป็นพระเจ้าเนี่ยถ้าเป็นพระเจ้าคือธรรมะนี่มันก็ได้เหมือนกัน ถ้าเข้าใจว่าพระเจ้าคือธรรมะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาขนมให้กินเนี่ยมันล้างบาปไม่ได้แล้วเนี่ย นะ แต่มาคิดคริสต์กับกันเพราะมาคริสต์กับพุทธเนี่ยคริสต์กับพุทธนี่มันอันเดียวเท่านั้นเนี่ย พระเจ้ากับพระพุทธเจ้า นี่ มันกับพระเจ้าอันเดียวกัน แต่ว่า ไอ้พระเจ้าอย่างแท้จริงคือเป็นปรมัตถ์นี่เขาเรียกว่าธรรมะ ทำดีก็ได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริงอย่างนั้น แต่ว่า ถ้าหากว่าเราทำมันสงสัยอยู่นี่ก็เนี่ยใช่ไหมให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็ให้ทิ้งหรืออย่าให้มันสงสัยกับอะไรเลยนั่นนะ นี่มันจะช่วยอย่างเต็มที่เลย มันไม่ต้องดีจีจิตฉา แล้วเราจะทำอย่างนี้มันขัดต่อพุทธ เราจะทำอย่างนี้มันขัดต่อคริสต์มันได้ยุ่งในใจของเราอยู่เงี้ย มันยุ่งอย่างนี้ ถ้าหากว่าท่านจะให้ตรัสอะไรออกให้หมดนะ เพียงท่านให้อยู่ปริวาสเพื่อให้ชำระจิตอันนี้ให้มันออกมาเพื่อจะบำเพ็ญทางนี้ให้มันทางเดียวเท่านั้น หมดสงสัยเนี่ย
เลิกที่ไม่ได้ที่
เรื่องที่ไม่ได้มันก็แสดงว่ามัน ที่มันมองเห็นด้วยตากันแต่ภายในมันไม่มันขัดที่จังหวะที่เรากระทำกันอยู่เนี่ย ถ้าว่าเราทำจิตให้พ้นจากทุกข์แล้วมันก็พ้นไปเหมือนกันแต่ว่าจะไปอยู่กับพวกพุทธจริงๆถ้าไม่หยุดอย่างนี้ก็ไม่ได้ อย่างเราจะไปอยู่กับพวกคริสต์ถ้าไม่หยุดพุทธก็ไปอยู่ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยมันแค่นี้ แต่ว่าเสียดายคนนี่เนี่ย เสียดายคน คนมีศรัทธาเสียดาย แต่ก็ ถึงแกออกจากนี่ไปแกจะมันรู้ธรรมะให้มันรู้จักธรรมะจริงๆแล้วรู้จักทางพ้นทุกข์กับพ้นทุกข์ได้ แต่มาอยู่ในพวกนี้มันสงสัยกันนี่ อย่างนั้น อย่าง เป็ดเศษหรือปลาเซ็กเนี่ย จะพูดกันไหนรู้เรื่องกันแต่มันติดตรงนี้ติดตรงที่ว่านี่ ปลาเซ็กก็ วันนั้นเขาทำผมทำงานเนี่ย กวาดลานวัดเด้อ เซ็กก็ไปกวาดช่วย ได้เรียกเขาว่าทำอย่างนี้ได้บุญไหม โอ้เขาไม่ดีนะ ทำงี้ได้บุญไหม ถ้าเกิดนึกคิด ผมไม่รู้บุญแต่ว่าทำอย่างนี้มันเป็นประโยชน์เราก็ทำ มันก็บุญนั่นแหละนะ ความหมายมันเป็นบุญเนี่ย แกไอ้คำที่ชื่อว่าบุญอย่างนั้นนะ ถ้าหากว่าเราสึกไปอย่างเงี้ย เราสึกไปเราปฏิบัติในรูปอันนี้เพื่อมันไม่ขัดกันตรงนั้น คล้ายๆกับ พูดอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่ง การพูดอย่างหนึ่งจะทำใจอย่างหนึ่งแต่เดี๋ยวว่า เราพูดว่าเราเป็นคริสต์ เราเป็นคริสต์นี่เดี๋ยวพูดอย่างหนึ่งแต่ว่า ใจเราเห็นธรรมเป็นพุทธ มันพูดอย่างใจอย่างพูดอย่างใจอย่าง มันก็เป็นสองข้างเลยเหมือนกันไอ้เหยียบเรือสองแคมเลย ความลังเลสงสัยวิจิกิจฉามันเกิดขึ้นแต่มันไม่สมบูรณ์ ความเป็นจริงนิสัยแกดีดี นิสัยแกดีไปมาอะไรดีผมชอบเลยนิสัยแกถ้าหากว่าท่านเรื่องของแกก็รู้ธรรมะเร็วขึ้น เดี๋ยวนี้ก็มันแต่มันรู้ธรรมะเหมือนกันที่นี่เรามาบวชเป็นพระไอ้เยซูไอ้คริสต์เนี่ยเห็นทำไมรังเกียจด้วยเนี่ย รังเกียจไหม
รังเกียจ เยซูคริสต์ เงินค่ามันก็จะเรียนเยน โอปัวคริสต์ คนที่เกิดศาสนาคริสต์ เยซูคริสต์เนี่ยเงินค่าจะ รังเกียจเพราะไม่เข้าใจ
ใช่นั่นที่ไม่เข้าใจนั่นแหละ
อยู่ตามระเบียบ
ดี ไม่ได้ติอะไรดีเห็นดี แต่ว่าอยู่ไปงี้ก่อนเรื่อยๆไปไม่ต้องอะไรอยู่ไปให้มันสบายใจ
หลวงพ่อให้อยู่ หลวงพ่อจะให้อยู่
ให้อยู่ไปเรื่อยๆซะก่อน ให้แกรู้จักธรรมะให้มันซึ้งดีๆก่อน
แต่ผม ถ้าอย่างนั้นจำพรรษาที่นี่จะได้
ยังหยุดอย่างนั้นซะก่อน อย่าเพิ่งพูดกันไปถึงนั้น อยู่ไปเรื่อย
ถึงหลวงพ่อจะกลับมา อยู่ได้
ๆอยู่ไปนี่ก่อน เรียกว่าให้เรียบร้อย ความจริงเราก็สงสัยแต่ว่าคนเรียบร้อย เราจะว่าคนนอกพุทธศาสนาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ก็เคยปฏิบัติแต่10 ปี ที่ญี่ปุ่น
นี่
ครับที่สมุน
นะ
มันปฏิบัติศาสนาพุทธหลายปีมาแล้วอีกครั้งด้วย ไม่ใช่แบบนั้น
มันเรื่องนอกพุทธศาสนานี้เมื่อพูดคำนี้ลงไปกันนอกพุทธศาสนานี้ ถ้าพูดความเป็นจริงมันพูดถึงความเห็น ไม่พูดถึงเครื่องแต่งตัวอย่างนี้ ถ้าพูดตามธรรมะจริงๆนะ คือจิตนี่มันเห็นตามพุทธศาสนาตรัสรู้ตามพุทธศาสนาได้อย่างนี้ แต่เขาก็เอาเครื่องแต่งตัวนี่ประกอบด้วย นี่ อันนี้เครื่องแต่งตัวประกอบกับไปแต่ว่าที่เราไปทำคริสต์นะ แต่เครื่องแต่งตัวอันนี้ มันก็คล้ายๆกับตัวเป็นเป็ดหัวเป็นไก่ ไม่รู้ว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะ จะเรียกว่าไก่ก็เหมือนเป็ดจะเรียกว่าเป็ดมันก็เหมือนไก่ อย่างนี้ ตัวเป็นเป็ดศีรษะเป็นไก่ หมายความว่าอย่างนั้น ถ้าเราไปรู้จักว่าตัวมันเป็นเป็ด ศีรษะมันเหมือนไก่ เราก็ไปเห็นในไม่รู้ว่าตัวอะไรนี่นะ มันจะเป็นอย่างนั้น คือความเป็นจริงท่านในบริสุทธิ์กายวาจาใจ บริสุทธิ์กายวาจาใจ กายทำดีอยู่ จะว่าจิตบริสุทธิ์ก็ไม่ได้อย่างนี้นะ ต้องจิตก็ต้องบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ อย่างนี้ถ้าให้มันเสมอกันอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ฉันใจฉันบริสุทธิ์อยู่ ถึงฉันไปด่าท่านก็ดีฉันยังมีจิตบริสุทธิ์อยู่ เนี่ย มันมีทางแก้ตัวถึงฉันจะขโมยของท่านมา ฉันก็ยังมีความบริสุทธิ์อยู่เนี่ย มันฟังยากนะ มันฟังยาก เราไปขโมยของคนแต่จิตฉันบริสุทธิ์อยู่เนี่ยมันฟังยาก คนที่มีจิตบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ต้องไปขโมยของใครอย่างนี้ เรามองดูกายวาจาใจมันเรียบร้อย ตรงกันเป็นว่า ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันตรงตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงตรงนี้มองระดับตรงนี้มันก็ตรง เราจะไม่นับถืออันใดอื่น เราจะไม่ยึดถืออะไรยิ่งกว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ว่านับถือพ่อแม่ก็นับถืออยู่ นับถือเพื่อนฝูงก็นับถืออยู่แต่ไม่ยิ่งกว่าพุทธศาสนา ต่างคนก็ต่างศาสตร์ของศาสนาไปมันเนาะ อยากจะอยู่อย่างนี้เรื่อยไปก็เพื่อให้ทำความเข้าใจในหลักพุทธศาสนาให้มันมากขึ้นให้มันมากขึ้น บางทีแล้วก็เหวี่ยงมันที่มันเมื่อมันเห็นชัดมันก็วางเองก็ได้ ต่างกันไหม คริสต์กับพุทธนี่ต่างกันไหม
เหมือนกันอันเดียวกัน
เปล่าเรื่องจิตใจนะ
คริสต์กับพุทธ
การปฏิบัตินะ
การปฏิบัติ ในศาสนาคริสต์ การปฏิบัติ มีภาวะคู่มี ภาวะคู่คือว่ามีพระเจ้า กับเราแต่ยังสูงสุดมันมีธรรมะอย่างเดียว มีแต่อันเดียว มีแต่หนึ่ง ไม่ใช่สอง อุตตมก็จะว่าปฏิบัติเป็นการเจอพระเจ้า เห็นพระเจ้าเจอพระเจ้า
ไหน
การปฏิบัติของความเข้าใจของอุตตม การปฏิบัติเป็นต้องการเจอพระเจ้าต้องการพบพระเจ้า
เจอยัง
โอ้เจอแล้ว Est-ce que vous avez encore rencontré? ครับเจอแล้ว
ทำยังไงถึงไปเจอ พระเจ้าเป็นรูปยังไง
Comment
เป็นสันฐานใหญ่ไหม สูงไหม
อุตตมถามหลวงพ่อพระธาตุมีสีอะไร
ฮะ
พระธาตุธรรมะ มีสีอะไร สีขาวสีดำสีแดง
ไม่มีสีอะไรทั้งนั้นแหละบริสุทธิ์เท่านั้นแหละ นี่ มันถูกธรรมะดักเดียวกันเนี่ยแต่มันมาคนในเส้นในสายอย่างนี้ นี่ มันก็เป็นธรรมะนั่นแหละ มันก็เป็นธรรมะนั่นแหละ ก็เป็นธรรมะ มันไปถึงอันเดียวนั้น แต่ว่า ถึงอันเดียวกันก็ต้องเรียกว่า เขาให้เห็นว่ามันเป็นในทางอันเดียวกันเดินไปด้วยกันอย่างนี้ อันเดียวกันแต่ไม่ให้มีสอง ปฏิบัติให้เป็นหนึ่ง ปฏิบัติให้เป็นหนึ่ง
อุตตมว่า หลวงพ่อ ให้ท่านอยู่2 เดือน ใน2 เดือนในระยะนั้น ไม่ทำพิธีอีกที
ใช่
เลิกเลย
เลิก
แต่ยัง2 เดือน
เลิก
ยังเวลาหลวงพ่อกลับมา
เลิก เขาจะทำได้ไหมนี่ เราไปพิจารณาตรงนี้อยู่ไม่จะอยู่ไปเฉยๆเราอยู่ไปต้องการความรู้จักว่ามันเป็นยังไงไหมคริสต์พุทธนี้ให้ภาวนาดูที่ว่า ถ้าว่าตรงนี้เราไม่กินขนมปังเราไม่กินเหล้ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหม ในร่างกายของเราเนี่ยหรือในจิตใจของเรามีอะไรเกิดขึ้นไหม อย่างนี้ ไม่จะพิจารณาเหตุผลมัน คือให้อยู่ไปเพื่อให้พิจารณาวิจัยอันนี้ให้มัน ให้แกได้บรรลุซึ่งธรรมสูงกว่านี้จะได้เห็นอันนี้ชัดเท่านั้นแหละ อื่นไกล
ใช่ไหม ยังไม่พูดเรื่องพรรษาใช่ไหมครับ
ให้เวลาแกอยู่ให้เวลาแกพิจารณาเรื่องนี้ให้มันตกแตกในใจให้มันมีเหตุผลนะ เมื่อแกจะสึก จะออกมีบาทหลวงมันต้องได้บวชให้เหรอ จะได้เป็นบาทหลวงต้องบวชให้เหรอ จะได้เป็นพระเงี้ยต้องบวชใช่ไหม อันนี้จะได้เป็นบาทหลวงต้องบวชบาทหลวงไหม
เป็น บวชไม่ได้ยังไม่เคยสึกเป็นบาทหลวง
ฮะ
ไม่ได้สึกเป็นบาทหลวง
ไม่ไ
ไม่ได้สึกเป็นบาทหลวง
ด้สึกจาก
ครับจาก
บาทหลวง ไม่ได้สึกเป็นบาทหลวงก็เรียกว่าสึกนี่พุทธนี่สึกไปเป็นบาทหลวงจริงๆมันยังไม่ได้สึกจากบาทหลวง
ก็ไม่
นั่น
อยากจะสึกจากพระไม่อยากจะสึกจาก บาทหลวงอยากจะ เป็นบาทหลวง
ยากเนาะเกิดมาในโลกนี่ยากเนาะ